JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกันกับครูนัทอีกแล้วนะคะสำหรับในรายวิชาการงานอาชีพนะคะสำหรับในรายวิชาการงานอาชีพนะคะเด็กๆ เราก็จะอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะ นั่นก็คือเรื่องของงานเกษตรนั่นเองนะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้กันไปใช่ไหมลูกเกี่ยวกับความสำคัญของงานเกษตรนะคะ แล้วก็ประเภทของงานเกษตรว่างานเกษตรแต่ละประเภทเนี่ยมีประเภทอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปขึ้นในหัวข้อต่อไปนะคะเด็กๆ คุณครูขอทบทวนความรู้นะคะจากสัปดาห์ที่แล้วก่อนเนาะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ไปเกี่ยวกับประเภทของงานเกษตรนะลูกนะ ซึ่งประเภทของงานเกษตรนะคะ ก็มีหลากหลายประเภทเลยนะคะ ซึ่ง ประเภทของงานเกษตรเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 4 ประเภทหลักๆนะคะ ซึ่งประเภทแรกจะเป็นของประเภทการปลูกพืชนั่นเองนะคะเด็กๆ ซึ่งประเภทของการปลูกพืชเนี่ยก็จะเป็นการทำงานเกษตรนะคะ ประเภทต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นการปลูกอ้อยนะคะ ปลูกข้าว อันนี้จะอยู่ในประเภทของการปลูกพืชนะลูกนะ ต่อมานะคะ งานเกษตรประเภทที่2นะคะ จะเป็นงานเกษตรประเภทเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการเลี้ยงสัตว์ชนิดต่างๆนะลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่นะคะ การเลี้ยงหมู การเลี้ยงสุกรนะคะ การเลี้ยงโคนม อันนี้จะจัดอยู่ในประเภทการเลี้ยงสัตว์นะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นงานเกษตรประเภทที่3นะคะเราจะเรียกงานเกษตรประเภทนี้ว่าการประมงนั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งการประมงนะคะก็จะเป็นการ ประกอบอาชีพนะคะทางน้ำนะลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นการ เลี้ยงปลานะคะ การหาปลาต่างๆ อันนี้เราจะเรียกว่างานเกษตรประเภทประมงนะคะ รวมไปถึงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ ชนิดต่างๆด้วย ต่อมา ประเภทของงานเกษตรนะคะ ประเภทสุดท้ายเราจะเรียกงานเกษตรนี้ว่างานเกษตรแบบผสมผสานนั่นเองค่ะ ซึ่งงานเกษตรแบบผสมผสานนะคะ ก็จะเป็นการปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะ ภายในพื้นที่เดียวกันนั่นเอง เช่นในรูปภาพนะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนในหน้าที่ 41 นะคะ สามารถเปิดตามคุณครูได้เลย ซึ่งในรูปภาพนะคะเด็กๆเราจะสังเกตเห็นเป็นภาพของนาข้าวใช่ไหมคะเขาทั้งปลูกข้าวด้วย แล้วก็จะมีการเลี้ยงเป็ดในนาข้าวด้วยนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นเกษตรผสมผสาน เพราะว่าเขา ทำงานเกษตรนะคะมากกว่า1ประเภทนะคะในพื้นที่เดียวกันนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นการทบทวนความรู้นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันเดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆเราจะได้มาขึ้นในหัวข้อต่อไปนะคะนั่นก็คือหัวข้อของ งานเกษตรประเภทต่างๆนะคะและก็การให้ผลผลิตทางการเกษตรนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะเด็กๆว่างานเกษตรประเภทต่างๆเนี่ยเขาสามารถให้ผลผลิตนะคะแบบไหนกับเราได้บ้างเนาะ แต่ก่อนที่คุณแนทจะมาอธิบายในหัวข้อนี้นะคะนักเรียนไปดูแบบฝึกหัดนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันแบบฝึกหัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณแนทให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันสืบค้นใช่ไหมลูกแล้วก็แยกประเภทของงานเกษตรนะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยจำแนกลงในตารางนะคะซึ่งงานเกษตรของเราก็จะมีทั้งหมด4ประเภทนั่นเองนะคะอันนี้เราได้จำแนกกันไปแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณแนทจะมาอธิบายในเรื่องของงานเกษตรแต่ละประเภทนะคะว่าให้ผลผลิตอย่างไรได้บ้างนักเรียนคะเปิดหนังสือเรียนตามคุณแนทได้เลยนะคะในหน้าที่42นะลูกนะ สำหรับในหน้าที่42นะคะเขาก็จะยกตัวอย่างรูปภาพของงานเกษตรนะคะประเภทต่างๆมาให้พวกเราได้ดูนะคะเดี๋ยวนักเรียนมองบนหน้าจอของคุณครูก่อนนะหรือว่าใครจะดูในหน้าที่42ก็ได้นะคะก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ เรามาดูนะคะงานเกษตรประเภทแรกนะคะนักเรียนจะเป็นเกี่ยวกับงานเกษตรประเภทการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะเขายกตัวอย่างงานเกษตรประเภทการเลี้ยงสัตว์มาให้เรานั่นก็คือการเลี้ยงไก่นั่นเองนะคะซึ่งการเลี้ยงไก่เนี่ยแน่นอนว่าผลผลิตที่เขาจะให้เราก็จะได้แก่เนื้อไก่ใช่ไหมลูกส่วนไก่นะคะนอกเหนือจากที่เราจะรับประทานเนื้อเขาได้แล้วเนี่ยหรือว่าได้รับผลผลิตจากเนื้อแล้ว เราก็ยังสามารถได้รับผลผลิตจากไข่ไก่นั่นเองนะคะดังนั้นถ้าเราเลี้ยงไก่เนี่ยเราก็จะได้ผลผลิตทั้ง2อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่แล้วก็ไข่ไก่นะคะเราสามารถนำไปอุปโภคบริโภคหรือว่านำไปจำหน่ายนะคะนักเรียนที่ท้องตลาดได้นะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนจะเป็นงานเกษตรนะคะประเภทการปลูกพืชนั่นเองนะคะซึ่งการปลูกพืชเนี่ยก็มีพืชมากมายหลากหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชที่เป็นพืชผักสวนครัวนะคะการปลูกพืชที่เป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะเด็กๆอันนี้ก็จะรวมอยู่ในงานเกษตรประเภทนี้นะคะสำหรับในรูปภาพเนี่ยจะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะเด็กๆถ้าเราปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่เราจะได้รับก็จะเป็นพวก ผักใช่ไหมคะผักสวนครัวชนิดต่างๆเลยหรือว่าถ้าใครต้องการที่จะปลูกเป็น พันธุ์ที่เป็นผลไม้นะคะนักเรียนสิ่งที่เราจะได้รับก็จะเป็นผลไม้ชนิดต่างๆที่เราปลูกนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะในหน้าที่ 43 นะคะ จะเป็นงานเกษตรนะคะ ประเภทการประมงนะคะ เด็กๆ หรือว่าการเลี้ยงสัตว์น้ำนั่นเองนะคะ เขายกตัวอย่างมาให้เราจะเป็นภาพของการเลี้ยงปลานั่นเอง แน่นอนว่าการเลี้ยงปลานะคะ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือปลานั่นเองใช่ไหมลูก ซึ่งปลาเนี่ยเราสามารถนำมาอุปโภคบริโภคภายในครัวเรือนก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะสามารถนำไปจำหน่ายนะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว อันนี้ก็ได้เนาะ ต่อมานะคะ จะเป็นการปลูกต้นกล้วยนะคะเด็กๆการปลูกต้นกล้วยเนี่ยก็จะอยู่ในงานเกษตรนะคะ ประเภทการปลูกพืชนั่นเองนะคะ ซึ่งประโยชน์ของต้นกล้วยนะคะ เด็กๆมีมากมายหลากหลายอย่างเลยนะคะ ต้นกล้วยต้นหนึ่งเนี่ยเขาสามารถให้ผลผลิตนะคะ ในหลายๆด้านได้เลยเรามาดูนะคะ นักเรียนว่าต้นกล้วยเนี่ยสามารถให้ผลผลิตอะไรกับเราได้บ้างนะคะ ซึ่งผลผลิตที่เราจะได้รับนะคะ จากการที่เราปลูกต้นกล้วยเนี่ยแน่นอนอันดับหนึ่งเลยนะคะ เราจะได้รับประทานผลของเขา นั่นก็คือผลกล้วยนี่เองนะคะ เด็กๆ ซึ่งผลกล้วยเนี่ยสามารถนำไป บริโภคภายในครัวเรือนก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวก็ได้นะคะ นอกเหนือจากผลแล้ว ในต้นกล้วยนะคะยังมี ส่วนต่างๆนะคะที่สามารถนำมาเป็นผลผลิตนะคะ หรือว่านำไปจำหน่ายได้ ยกตัวอย่างเช่นใบตองนะคะ ใบตองก็มาจากใบของต้นกล้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งใบตองเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างไหมลูก สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะคะ เหมือนกับ วันลอยกระทงที่ผ่านมานะคะ ประโยชน์ของต้นกล้วยเนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการนำใบตองนะคะ มาทำเป็นกลีบกระทง หรือว่านำท่อนกล้วยนะคะ หรือว่าลำต้นของต้นกล้วยเนี่ยมาทำนะคะ ตัดให้เป็นท่อน แล้วก็มาทำเป็นกระทงใช่ไหมลูก นอกเหนือจากใบตองนะคะ นอกเหนือจากลำต้น แล้วก็นอกเหนือจากผลของกล้วยเนี่ย ก็ยังมีส่วนต่างๆของกล้วย เช่นหยวกกล้วยนะคะ เราก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้นะคะ รวมไปถึงปลีกล้วยนะคะ เด็กๆเราก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าจะนำไปจำหน่ายนะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว อันนี้ก็ได้เนาะ สำหรับปลีกล้วยนะคะ นักเรียนน่าจะเคยเห็นแล้วนะลูกนะ มันจะเป็นลักษณะเป็นสีแดงๆ เห็นไหมคะ ที่เกิดจากเครือของกล้วยนะคะ นักเรียนก่อนที่มันจะมาเป็นผลนะคะ มันก็จะกลายเป็นปลีกล้วยก่อน ส่วนของปลีกล้วยนะคะ สามารถนำมาประกอบอาหารได้นะคะ โอเค ตอนนี้คุณครูอธิบายถึงประเภทนะคะ ของงานเกษตร แล้วก็การให้ผลผลิตของงานเกษตรแต่ละประเภทแล้วนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นในหัวข้อต่อไปเนาะ สำหรับแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 40 นะคะ นักเรียนหยิบเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมาได้เลยลูก เล่มแบบฝึกหัดหน้าไหนจำได้ไหมเอ่ย จะเป็นรูปภาพของเด็กนะคะกำลังล้างจานอยู่นะคะ เป็นรูปภาพของหน้าปก ดังนั้นให้นักเรียนนำขึ้นมาได้เลยนะคะ สำหรับหน้าที่ 40 นะคะ นักเรียนเขาให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพงานเกษตรนะคะ ที่มีอยู่ในชุมชนมา1ประเภท แล้วอธิบายภาพนะคะ ตามหัวข้อที่กำหนดให้นะคะ โดยแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ เด็กๆจะบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะ อันนี้คุณแนทจะนำมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูเฉยๆนะคะ นักเรียนสามารถวาดภาพของงานเกษตรประเภทอื่นๆได้ เช่นในชุมชนของนักเรียนเนี่ย คนส่วนมากนะคะ อาจจะชอบประกอบอาชีพการประมงนะคะ นักเรียนก็สามารถวาดภาพลงได้เลย เช่นการเพาะเลี้ยงปลาต่างๆนะคะ นักเรียนก็สามารถวาดภาพคนเลี้ยงปลาได้เลยนะคะ หรือว่าบางพื้นที่ชุมชนของนักเรียนนะคะ อาจจะเป็นงานเกษตรประเภทการปลูกพืชใช่ไหมลูก นักเรียนก็อาจจะวาดเป็นภาพการปลูกพืชนะคะ เป็นพืชผักสวนครัว หรือว่าจะทำเป็นสวนผลไม้นะคะ นักเรียนก็สามารถลงไปได้เลยโดยการที่นักเรียนนะคะ ต้องวาดภาพลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ที่เขากำหนดมาให้นะลูกนะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม ต่อมานะคะ เราจะมาดู ตัวอย่างนะคะ อาจจะเป็นคำถามด้านล่างเห็นไหมลูก มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ตั้งแต่ข้อ 3.1 จนถึงข้อ 3.4 นั่นเองนะคะ โดยข้อ 3.1 เนี่ยเขาให้เรานะคะบอกชื่องานเกษตรว่างานเกษตรที่เราวาดเนี่ยเป็นงานเกษตรอะไรนะคะ เช่นคุณแนทยกตัวอย่างรูปภาพการเลี้ยงไก่มาใช่ไหมลูก คุณแนทก็จะเขียนลงไปนะคะว่าชื่องานเกษตรของคุณแนทเนี่ยเป็นงานเกษตรเลี้ยงไก่นะคะ ต่อมา ข้อ 3.2 นะคะเด็กๆ ข้อ 3.2 เนี่ยเขาให้เราเลือกนะคะ โดยการใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ว่างานเกษตรของเราเนี่ยเป็นงานเกษตรประเภทอะไรนะคะ ซึ่ง สามเหลี่ยมแรกตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นงานเกษตรประเภทการปลูกพืช สามเหลี่ยมนะคะ ข้อที่2ด้านบน เป็นงานเกษตรประเภทการเลี้ยงสัตว์ ส่วน สามเหลี่ยมนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาบอกว่าเป็นงานเกษตรประเภทการประมงหรือว่าการเลี้ยงสัตว์น้ำนั่นเองนะคะสำหรับคุณแนทเนี่ยคุณแนทก็จะติ๊กลงไปที่ สามเหลี่ยมนะคะ ด้านบนข้อที่2 เพราะว่างานเกษตรของคุณแนทเป็นการเลี้ยงไก่ใช่ไหมคะ ซึ่งการเลี้ยงไก่เนี่ยก็จะเป็นงานเกษตรประเภทการเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนจะว่าเป็นภาพการเลี้ยงปลา นักเรียนก็ต้องมาติ๊กที่สามเหลี่ยมนะคะ ข้อ3ด้านล่าง เพราะว่าเป็นประเภทการประมงการเลี้ยงสัตว์น้ำนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะข้อ 3.3 พืชและสัตว์ที่ได้จากงานเกษตรดังกล่าวนะคะนำมาทำอาหารอะไรได้บ้าง พืชและสัตว์ที่ได้จากงานเกษตรดังกล่าวนำมาทำอาหารอะไรได้บ้าง เขาหมายถึงว่างานเกษตรนะคะที่นักเรียนวาดภาพลงไปเนี่ยเราสามารถนะคะนำมาประกอบอาหารอะไรได้บ้างเช่นคุณแอนเลี้ยงไก่ใช่ไหมคะคุณแอนวาดภาพงานเกษตรเลี้ยงไก่ลงไปคุณแอนก็จะระบุว่าไก่เนี่ยสามารถนำมาทำเป็นไก่ทอดนะคะไก่ต้มเป็นผัดกะเพราไก่เป็นต้มยำไก่ก็ได้นะคะอันนี้เราสามารถตอบได้เลยนะคะตามความคิดเห็นของเรานะลูกนะอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะถ้าใครจะวาดเป็นภาพการเลี้ยงปลาเนี่ยเราก็สามารถอธิบายได้ว่าปลาสามารถนำไปเป็นปลาทอดนะคะเป็นต้มยำปลานะคะ เป็นอาหารชนิดอื่นๆได้หมดเลยนะคะเด็กๆต่อมานะคะข้อ 3.4 นะคะเขาถามว่าพืชหรือสัตว์ที่ได้จากงานเกษตรดังกล่าวนำมาแปรรูปเป็นอาหารอะไรได้บ้างเพื่อให้สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานขึ้น พืชหรือสัตว์ที่ได้จากงานเกษตรดังกล่าวนำมาแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างเพื่อให้สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานขึ้นสำหรับข้อ 3.4 นะคะนักเรียนเขาให้เราเนี่ยยกตัวอย่างนะคะ ประเภทของอาหารนะคะเด็กๆที่ได้จากการแปรรูปนะคะจากเนื้อไก่เช่นคุณแนทเนี่ยวาดภาพการเลี้ยงไก่ใช่ไหมคะคุณแนทก็ต้องยกตัวอย่างอาหารนะคะที่มันสามารถนำมาแปรรูปนะคะเป็นอย่างอื่นได้อีกที่สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานเนาะเช่นคุณแนทอาจจะเขียนว่าเป็นลูกชิ้นไก่นะคะคุณแนทอาจจะนำเนื้อไก่เนี่ยมาทำเป็นลูกชิ้นนะคะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะเพื่อที่จะให้รับประทานในครั้งอื่นเนี่ยได้นานขึ้นนะคะต่อมานะคะคุณแอนบอกว่าเป็นไก่ยอนะคะเด็กๆเห็นไหมคะไก่ยอเนี่ยเราก็สามารถ นำเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานนะคะไก่ยอนะคะเกิดจากการแปรรูปจากเนื้อไก่นะคะผสมกับแป้งแล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆนะคะเพื่อที่จะให้ถนอมอาหารนะคะได้นานยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาอาจจะทำเป็นไก่หยองก็ได้นะคะนักเรียนคล้ายๆกับหมูหยองนะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้รับประทานนะคะในครั้งหน้าได้ยาวนานยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะคำตอบของแบบฝึกหัดในหน้าที่ 40 นะคะนักเรียนอาจจะตอบนอกเหนือจากครูแนทก็ได้นะคะอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะแล้วแต่ความคิดของนักเรียนเลย สิ่งสำคัญที่สุดนะคะนักเรียนอย่าลืมวาดภาพนะคะแล้วก็ระบายสีพร้อมกับตอบคำถามนะคะทั้ง4ข้อให้เรียบร้อยด้วยนะลูกนะ ดังนั้นนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ 40 ด้วยนะคะ ต่อมานะคะนักเรียนคุณแอสั่งงานนะคะแบบฝึกหัดในหน้าที่ 40 ไว้นะคะเดี๋ยววันนี้คุณแอจะขออธิบายนะคะขึ้นในหัวข้อต่อไปนะคะนิดหน่อยเนาะ สำหรับหัวข้อต่อไปนะคะจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 44 นะคะ จะเป็นในเรื่องของการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์นะคะไปใช้ประโยชน์ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราสามารถนำผลผลิตจากพืชและก็สัตว์เนี่ยไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์นะคะเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 หัวข้อนะคะเด็กๆซึ่งหัวข้อที่1นะคะสามารถนำมาประกอบอาหารได้นะคะซึ่งการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์เนี่ย มาประกอบเป็นอาหารนะคะเราก็สามารถรับประทานได้ภายในครอบครัวนะคะเช่นบางบ้านเนี่ยอาจจะเลี้ยงปลานะคะหรือว่าอาจจะปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเองนะคะเราก็สามารถนำปลาเนี่ยแล้วก็พืชผักสวนครัวของเรานะคะมาประกอบอาหารแล้วก็รับประทานกันในครอบครัวได้เนาะซึ่งเขาบอกว่างานเกษตรนะคะเด็กๆที่ได้จากการ ผลผลิตเนี่ยจากพืชแล้วก็สัตว์นะคะจะเป็นการเพาะปลูกพืชต่างๆนะคะรวมไปถึงการเลี้ยงสัตว์เพื่อนำผลผลิตต่างๆนะคะมาใช้ประโยชน์นะลูกนะซึ่งก็เหมือนที่คุณแนทบอกเมื่อกี้นะคะเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์โดยการนำมาประกอบอาหารได้นะคะเพื่อรับประทานกันในครอบครัวนะคะนักเรียนได้รับประโยชน์ด้วยแล้วก็ยังได้รับความปลอดภัยด้วยนะคะเนื่องจากว่า พืชและสัตว์ที่เราเลี้ยงแล้วก็ปลูกเองเนี่ยต้องปลอดสารพิษนะคะทำให้เรารับประทานไปเนี่ยร่างกายได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยเนาะ ต่อมานะคะข้อที่2เลยนะคะเราสามารถนำผลผลิตจากพืชและสัตว์เนี่ยไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ได้นะคะเด็กๆอันนี้เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะนอกเหนือจากว่าเราจะรับประทานภายในครัวเรือนของเราได้แล้วนะคะเราก็ยังสามารถแบ่งผลผลิตนะคะที่เรา เลี้ยงไว้หรือว่าปลูกไว้เนี่ยไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเช่นนะคะบางบ้านเนี่ยปลูกพืชผักสวนครัวค่อนข้างเยอะใช่ไหมลูกนอกจากเราเหลือรับประทานแล้วนะคะเราก็สามารถนำไปขายที่ตลาดนะคะเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวตนเองได้นะคะอันนี้ก็คือประโยชน์ข้อที่2นะคะ ต่อมานะคะเด็กๆประโยชน์ข้อที่3เลยนะคะเราสามารถนำผลผลิตจากพืชและสัตว์นะคะนำไปแปรรูปเพื่อเป็นการถนอมอาหารได้เช่นนักเรียนดูนะคะคุณนายยกตัวอย่างจะเป็นภาพของมะม่วงใช่ไหมลูกถ้าบ้านของใครเนี่ยปลูกมะม่วงเยอะนะคะเป็นสวนมะม่วงพอมะม่วงสุกนะคะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะนำไปจำหน่ายที่ตลาดไม่ทันใช่ไหมลูกถ้าเรานำไปจำหน่ายที่ตลาดไม่ทันนะคะ มันก็อาจจะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยเกิดการเน่าเสียนะคะดังนั้นเราก็ต้องคิดค้นวิธีการแปรรูปเพื่อถนอมอาหารให้รับประทานได้นานยิ่งขึ้นเช่นมะม่วงเนี่ยเขาสามารถนะคะนำไปแปรรูปเป็นมะม่วงกวนได้นะคะนักเรียนถ้านำไปแปรรูปเป็นมะม่วงกวนเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถเก็บไว้รับประทานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเนื้อปลานะคะเด็กๆถ้าสมมติว่า บ้านใครนะคะเลี้ยงปลาค่อนข้างที่จะมีจำนวนมากนะคะนอกเหนือจากการที่เรานำไปขายนะคะที่ตลาดแล้วเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวแล้วเนี่ยเรายังสามารถนำเนื้อปลานะคะมาแปรรูปเป็นอาหารชนิดอื่นๆได้นะคะคุณแอนยกตัวอย่างง่ายๆเลยเราสามารถนำเนื้อปลาเนี่ยมาแปรรูปเป็นลูกชิ้นปลาได้นะคะถ้าเรานำมาแปรรูปเป็นลูกชิ้นปลาได้เนี่ยเราก็สามารถเก็บไว้รับประทานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าสามารถเก็บไว้สำหรับจำหน่ายนะคะเพื่อสร้างรายได้ให้กับเรานั่นเองดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนักเรียนสามารถนำมาแปรรูปนะคะเพื่อสร้างรายได้หรือว่าเป็นผลผลิตชนิดอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเขาบอกว่าการปลูกพืชนะคะหรือว่าการเลี้ยงสัตว์ไว้รับประทานเองเนี่ยจะเป็นการช่วยประหยัดรายจ่ายนะคะของครอบครัวใช่ไหมลูกแทนที่เราจะเอาเงินนะคะส่วนนี้เนี่ยไปซื้อพืชผักสวนครัวที่ตลาดนะคะเราก็สามารถ ประหยัดรายจ่ายในส่วนนี้ได้นะคะนอกเหนือจากเป็นการช่วยประหยัดรายจ่ายของครอบครัวแล้วนะคะนักเรียนก็ยังทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้นะคะแล้วก็ความเข้าใจในงานเกษตรอีกด้วยนะคะพร้อมทั้งเรายังได้รับผลผลิตนะคะที่มีความปลอดภัยใช่ไหมคะเพราะว่าพืชผักสวนครัวที่เราปลูกเองเนี่ยเราจะไม่ฉีดพ่นนะคะยาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีต่างๆนะคะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะนักเรียนเราสามารถใช้เวลาว่างนะคะให้เกิดประโยชน์นะคะต่อตนเองแล้วก็ครอบครัวได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือ ประโยชน์นะคะจากงานเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชหรือว่าการเลี้ยงสัตว์นั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะถึงในหัวข้อนี้ก่อนนะคะเด็กๆนั่นก็คือการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์นะคะส่วนแบบฝึกหัดนะคะวันนี้เดี๋ยวคุณแนทจะสั่งแบบฝึกหัดนักเรียนนะคะแค่หน้า40ก่อนนะลูกนะส่วนแบบฝึกหัดในหัวข้อการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์นะคะเราจะมาต่อกันในสัปดาห์หน้านะคะ อ่ะเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 40 กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของคุณแนทแล้วนะคะในรายวิชาการงานอาชีพนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.